ก็ทั้งปิดหน้าปิดตาหมดเลย แต่ว่าวันนั้นไม่ใช่รถคันนี้ แต่เป็นรถ
นั้น
คันนั้น ใช่ไหมมุก
ใช่
นี่มุก ก็จะใส่ชุดแบบนี้แล้วก็ ขับรถคันนี้แหละมานะแต่วันนี้เปลี่ยนไปแล้ว1
อืม
เดือนที่เขาอยู่กับเรานะครับ
อืม
เขาก็มี
เขาก็มีหนี้เพิ่ม
<laughs> มีนี่เพิ่มมีนี่ นี่มีสิ่งนี้
มีหนี้หมายถึงมีหนี้คา
เขาไม่ถึง
มีสิ่งนี้
รี่รถ
โอ้ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ร้านรุ่งเรืองอินเตอร์นะครับ มาออกรถ
บอกว่า ได้ของมอไซค์ไม่เท่าดีใจเท่าของแถม
น้องมุกกำลังทำสัญญาอยู่นะครับ แล้วก็ พี่เพื่อนก็เลยเอาของแถมมาให้ หลายรายการเลยอะ
ขับขี่ปลอดภัย ต้องใส่หมวกกันน็อก ไป
เมย์แค่หมวกกันน็อกนี่ก็เป็นหลักพันแล้วนะ
ยังไม่พูดถึงหลัก แสน
หมวกกันน็อกสองอันนะครับผม
หมวกกันน็อก 2 ใบนะคะ
อ่ะ SR ลองใส่ดิ
ไป
โอ้โห
เอ๊ะใส่ยังไง
นี่ <laughs> เดี๋ยวให้ SR กลับกับพี่มุกเนาะ
มันต้องใส่ยังไงเนี่ย
ใส่ นี่แล้วก็กระติกน้ำนะคะ แล้วก็แถมกระติกน้ำเอาไว้ขับเหนื่อยๆก็กินระหว่างทาง
ดูดระหว่างทางได้
แล้วก็มี อันนี้อีกนะ
ขอถอด
เสื้อกันแดด
เสื้อกันหนาว
เฮ้ยอ่ะเพชรเอาลองใส่สิ อ่ะ
ขอถอดหน่อย
ไม่ต้องถอด
เอา
มันต้องใส่ครบเซตสิ นี่
อ๋อเป็นแจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตกันแดด
แจ็คเก็ตกันแดด
สำหรับใส่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ่ะลองใส่ดิ ให้กี่ตัวไหมสองตัว
ให้2 ตัว
มีสองตัวนะครับ SR วันนี้เราจะ ปฏิบัติภารกิจ ใส่ทั้งหมวกทั้งเสื้อ แล้วก็มีกระติกน้ำดูดไปด้วย แล้วก็เปิดพัดลมระหว่างทาง
แล้ว ก็เอาน้ำมาใส่ นี่เอลาก็ใส่อย่างนี้
ไหนดูดิ
ปิดหมวก นี่
โอ้โห
พร้อมยัง พร้อมแล้ว
พอแล้วอ่ะชูนิ้วโป้งหน่อย
เฮ้ย
อ่ะ
ต้องเอานี้ขึ้นเดี๋ยวเขาไม่รู้
โอเค อ่ะ
ร้อนร้อน เจ้าของรถตื่นเต้นจนเข้าห้องน้ำเลย
มาแล้ว
ไม่ได้รอพี่มุก
เดี๋ยวรอพี่มุกก่อน เรียบร้อย
มีคนมาถ่าย สวยงาม
สวยงามพระราม8
แล้วก็ให้พ่อพัก
เป็นไงมุก เรียบร้อย เดี๋ยวมุกต้องขับกลับ
ใช่
โอ้โห
โอ้
อ่ะเมย์
ลงมาเลย ไปเลยได้ไหม เอาเดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอ story
หนึ่งสองมีกระเช้า
ได้
ดอกไม้แล้วก็มี
ตรงนี้ละ เวลาที่
ป้าย นะครับ มีป้าย นี่ ในการรับรถ
อ่ะเอาใหม่นะ
รู้สึกว่ามุกเขาตื่นเต้นมากนะครับเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่ใช่ข้างหน้า
ตื่นเต้นมาก
เขาจะทำดุกดิกดุกดิก อันนึงนะ หนึ่งสองสาม ได้อยู่
อ่ะ SR ไหม
ยืดเลย
เออ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ให้ดอกไม้
ให้ด้วยเหรอ
ให้ถ่ายรูปเหรอ ตอนนี้น้องมุกก็ได้รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นเต้นแทน สีนี่ถูกใจเมย์มากขาวชมพู
ถูกใจพี่ด้วย <laughs> เพราะว่าบ้านเราจะชอบสีขาวไง
ใช่
ทั้งรถกระบะรถ มอไซค์ที่บ้านก็สีขาว
เดี๋ยวมุกเนี่ยจะขับไปที่นา
คนแห่ถ่ายแน่นอน
ป้าสมรคนแรก
เราสมอนคนแรก มุกเขามีของให้ด้วยนะ นี่
อ่ะเอาหมวกกันน็อกไปก่อน
หนูถามว่าไม่มีเต็มใบหรอมันหมดเขาบอก
อ๋อมันหมด
ใส่เลย
ใช่ เอาเสื้อ กันแดดไหม
เสื้อกันแดดไหม
เออ
สวยมากสีดำ
เออ
เอาไม่ใส่ได้ไหม
นี่
หนูต้องไปเติมน้ำมันไหมอะ
เติมน้ำมันไหมครับ อ๋อ
มุก
โอ๊ย
เอ๊ะในที่สุดน้องมุกก็มีรถแล้วนะผมมอไซค์
ขี่ขับไป หาปู่กับย่าเลยไหม
ไม่มีใครอยู่บ้าน
ไม่มีใครอยู่เหรอ
นอกจากอยู่นา
ต้องเย็นหน่อยแหละ
หรือจะไปนาล่ะ
จะ มันจะร้อนไปไหม อยากไปไหม
อยากไปไหมล่ะ
ต้องช่วงเย็น มันร้อน
ถ้าไปก็จะพาไป
จะไปนาไหมล่ะพี่จะได้ขับไปนา
ให้หนูแวะเอาเสื้อแขนยาวกันได้ไหมล่ะ
เสื้อแขนยาวได้ได้ ไป เอ้ย
พี่ไงอย่าหนูซื้อ หมีเห่าให้น้องก่อน
อ่า
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพึ่งดิ
นี่ ถึงไวมากเลย
เรามารีวิวรถน้องมุกดีกว่า นี่มีระบบรีโมท อ๋อมุกนี่มันเป็นระบบรีโมทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาพี่ยังไม่เคยซื้อรถระบบรีโมทเลย
อันนี้อันนี้มันจะเป็นการขโมย มันจะมีเสียงเวลาคนมาโดนรถเรา
อืม อ่า
ลองลองลอง
อันนี้ก็จะเป็นล็อก
ลอง
เป็นล็อก
เดี๋ยวหนูล็อกก่อน
กันขโมย
ให้มันขึ้นสีแดงมันค่อยล็อก แล้วก็
อืม
การขโมย
อันนี้คือห้ามแตะต้องใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้เออ เป็นไงบ้างขับรถมาเมื่อกี้
ร้อนแดด
ร้อนแดด
หมวกกันน็อกปิว
ถ้าเกิดว่าเราไปไหนแล้วเราลืมกุญแจเนี่ย เราไม่ต้องดับรถก็ได้ เราค่อยมาได้ ถ้าเกิดว่าเราลืมกุญแจไว้อีกที่นึงขับรถไปอีกที่นึง ถ้าเราดับรถแล้ว เราก็เอากลับมาไม่ได้ นอกจากเราจะมาเอากุญแจไปรถ
ยังไงนะ
ยังไงนะ
ถ้าเกิดว่าเราอยู่นาปุ๊บเราลืมกุญแจไว้นา เราไปถึงบ้านเราดับรถเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เรากลับมาไม่ได้นะ
อืม
อืม
เพราะว่าเราลืมกุญแจนอกจาก แล้วอีกอันนึงมันคือสาเหตุอีกอันนึงที่ทำให้แบตหมดเร็วก็คือ เราจะชอบ ดับรถปุ๊บเอาขาตั้งรถปุ๊บลงมันก็จะดับใช่ไหมคะแล้วเราก็จะลืม
อืม ปิดตรงนี้
ปิดตรงนี้ใช่ค่ะ เราจะเปิดทิ้งไว้ถึงตรงนี้ทีนี้มันนานหลายชั่วโมงแบตรถเราก็จะหมด
อ๋อ อ๋อมันจะมีปุ่มปิดตรงนี้
แล้วมันก็จะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ ตรงนี้
โอ้เดี๋ยวนี้มัน
อืมโอ้โห
อืมชาร์จแบตได้ด้วย
อืมชาร์จแบตได้ด้วยอ๋อใส่เข้าไปในนี้
ค่ะ อันนี้ละ
ดี
ไม่
มันเป็นระบบล็อก
ชิต้า เอ้ย
เขาก็จะมีอันนี้มาให้เรา
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้ไว้ไขน็อตค่ะ
ไว้ไขน็อต อันนี้ไม่ได้ใช้เนาะอันนึง ไปเดี๋ยว เราเอารถไปให้ปู่กับย่า
เจิม
เจิม
ที่บ้าน
ที่บ้านก่อน
แล้วโอเค
ป้ายทะเบียน2
แล้วก็
เดือนค่อยได้พรบก็คุ้มครองตั้งแต่วันนี้
พอคุ้มครองแต่วันนี้แล้วเรียบร้อย
อืม เออ
ก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาไป หาปู่กับย่านะครับเจิมรถวันแรกนี่ ดูน้องเขาดีใจมากเลยวันเนี้ย
เพราะว่ารถคันนี้เป็นชื่อน้องเขาด้วยนะ
ใช่เป็นชื่อน้องเขา
เป็น เป็นคันแรกไหมที่เป็นชื่อมุก
ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนเป็น ทรัพย์สินที่เป็นชื่อน้องเขาด้วย
ใช่
นะ
เอ๊ะจังไดล่ะ
นี่
เจ้าจะบาถ่ายปะ
โบเอาออก
เดี๋ยวมันก็
ไม่
นั่นแหละทำไง
หนูอยากได้แบบเต็มใบแต่ว่าเขาบอกว่ามันหมดมันไม่มี
หมด
เอาไปให้ปูใส่
ห่อนคัก
เนี่ย น้องมุกเนี่ยเมื่อก่อนเขามาทำงานอ่ะตอนเช้าๆน่ะเขาจะใส่มาอย่างนี้เลย
เออ
คลุมมาทั้งตัว แล้วก็ทั้งปิดหน้าปิดตาหมดเลยแต่ว่าวันนั้นไม่ใช่รถคันนี้แต่เป็นรถ
คันนั้น
คันนั้น ใช่ไหมมุก
ใช่
นี่มุก เดี๋ยวต้องเอามาเทียบขิง
พี่เน่งเข็นมาดิ
เอาเลยแล้วบอกเอามาตองหรอกมันพอ
อดีตในวันนั้นคือปัจจุบันในวันนี้
เอาเมื่อไหร่ไหนมันมีน้ำมัน
ดูดออกกันเลย
นี่โอ๊ย มันจะ
พี่อย่าดึงสงสารรถมันหน่อยเถอะ
ดึงไม่ได้เฮ้ยจับยังไงดีอ๋ออย่างนี้ ไม่แต่คันนี้ไม่ธรรมดานะเมย์ ไม่ธรรมดาไงรู้ป่ะคือยังสตาร์ทมือได้ นี่นะฮะ
เอาหรือจะขับคันนี้ไปคืนด้วย
มันไม่มีน้ำมัน
มันไม่มีน้ำมัน
ต้องเข้าไปซื้อน้ำมันก่อน
อ๋อ
แล้วน้องเขาบอกว่า รถบางทีเขาจอดทิ้งไว้นะแล้วเขาลืมปิด เมื่อก่อนมุกลองมายืนตรงนี้ดิ
อ่ะ เอาเลยมุกใส่ชุดแบบนี้เลย
เซซาขอบรถ
มายืนตรงนี้
นี่ before
Before after เดี๋ยวพี่เอารูปนางรำใส่ให้
ก็จะใส่ชุดแบบนี้แล้วก็ ขับรถคันนี้แหละมานะครับมาทำงานแต่วันนี้เปลี่ยนไปละ1
อืม
เดือนที่เขาอยู่กับเรานะครับ
อืม
เขาก็มี
เขาก็มีหนี้เพิ่ม
<laughs> มีหนี้เพิ่มมีหนี้ นี่มีสิ่งนี้
มีนี่มาถึงมีนี่
เขาไม่สิ่ง
มี
ค่ะรี่รถ
นี้
สิ่งนี้
อืม
มีสิ่งนี้นะโอเค
คันนี้ก็จะให้ SR
เป็นมรดกตกทอดออกไป
เราต้องเอาไปเติมน้ำมันก่อน
แต่ยังใช้ได้ดีวันนั้นไปส่งพี่ยังขับได้ปกติ
อืม
ไป เดี๋ยวไปหาปู่ก่อนวันแรกก็ธรรมเนียมของคนไทยเนาะ
อืม
ให้ปู่ให้ย่าเจิม ผู้หลักผู้ใหญ่ ได้จับรถของเรานะอย่างน้อยเขาก็เห็นเขาก็จะรู้สึกว่า
เอาน้ำมันดีเซลใส่
ภูมิใจด้วยไปด้วย
โอ้ย
โอเคไป พอดีว่าวันนี้พ่อฟื้นกับแม่คำใสนะครับ รำคู่กันนะครับแต่งชุดสวยเลยก็เลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
จ้า
โอเคหนึ่งสองปึ๊บ แล้วก็ ในเนื่องในโอกาสปีใหม่ไทยเนี่ยอยากให้พ่อฟื้นอวยพรให้หน่อยนะครับกับแม่คำใส
จ้าพ่อฟื้นอวยพรก่อน
ก็เนื่องจากนะในวันขึ้นปีใหม่ไทยก็ขออวยพร ให้ป้าคำใส นะครับจงมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนตลอดไป
FC ด้วย
สาธุ
เนงเนเน FC ของเนง
FC ด้วยครับ
บอก ไม่ฉัน
โอ้ยอ้าวก็สาธุสาธุนะคะ
ครับ
FC ของคุณเน่งเนาะคุณเน่งเมเดนะคะ FC ที่ให้ลำนี้ เนื่องจากปีใหม่แล้วนะคะ คือปีใหม่ ชาวไทยของเราแต่ก่อนแต่เดิมก็เดือนเมษานะคะ วันที่ 13 ก็สาธุสาธุนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในณที่นี้ จงไปบันดลบันดาลให้ FC มีความสุขความเจริญนะคะ ก็หันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน ครอบครัวของเขาขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทิน
อ่า
พ่อฟื้น
ก็ในวาระดีถีวันขึ้นปีใหม่ไทย ก็ขออวยพรนะครับให้ ทุกท่านนะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับอายุวนะสุขะภละ ทุกประการเทินนะครับสาธุ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผมมาเจอ FC ตัวยงคุณแม่นะครับ คุณแม่มาจากไหนเนี่ย
คุณแม่จินตนา
อ๋อ
เนี่ยก็คือว่าเราดูเหตุการณ์มาตั้งแต่เริ่มต้น
ผมก็เป็นสี่
ครับ
เลยตั้งแต่ชมพู่หายวันแรกเลยนะเราก็ติดต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหลานสองคน
เป็นยังบุญ
ยาย
ของผม
ดูลุงพลอีกแล้วเหรอ
05
<laughs> ก็บอกก็ยายติดต่ออย่างเงี้ยก็
ครับ
บางทียายโทรมาหาลุงพล
61 ปีนี่แหละ
คุยกับลุงพลเหรอแต่ช่วงนั้นเขากำลังเครียดๆก็คุยกันไม่ได้นานเราก็เพียงแต่แนะนำให้เขาทำอย่างนี้ ทำทุกอย่างคือเราก็แนะนำไปก่อน แล้วมาตอนหลังก็มาขึ้นศาลขึ้นอะไรเราจะดูวันเข้าไปขึ้นศาลเท่าไหร่เราจะดูจนกระทั่งยายปู่
ตัวไหนตัวไหนเอาก่อนตัวไหน
มาจากกกอก
แรก5นะ50
เริ่มต้นดูตั้งแต่ที่กันผ้าเลย
0นี่เรียนวันนี้เด้อสอง
ครับ
กันผ้าแต่ตอนที่เขาทำพิธีตัดอะทางนี้เขาก็ไม่ ได้ถ่ายทอดให้เราดู
ครับ
ก็มาดูเอาตอนย้ายมาแล้ว
อ้าว มันเมียนมาเลยอ่ะโอ้โห
มาดูเอาตอนย้ายมาแล้วเราก็
สิหลงเกิดไปแล้วเว้ย
ดูไปก็ขนลุกไปดูไปก็ขนลุกคือว่าสัมผัสเราอะ
อืม
คือว่าสงสารแบบ โอ้เจ็บหรือเปล่า
ครับ
เขาเอาเหล็กเอาไฟไปช็อต
ครับ
ทุกอย่าง มันจิตใต้สำนึกของเราอ่ะ
ลุ้นไหมแม่ลุ้นไหม
ฮะ
ลุ้นไหมครับ
ว่าละ
ลุ้นไหมตอนที่ขนมา
ลุ้นเด้
ครับ
ลุ้นขอแบบว่าขอให้ เจ้าที่เจ้าทางเปิดทาง
โอ้โหเนี่ย
ให้สะดวก
เอาเป็นกระสุนเขาดีแต่ว่า
อย่าให้มีอันตรายอะไรเลย
ครับ
พอมาเห็นว่า ยอดเสียนหรือยอดไหลติดนะ
ครับ ตรงบายตรง
เรานี่นั่งตัวสั่นเลย
สายไฟ
ก็นั่งทำสมาธิว่าขอให้ไปทางสะดวก
ครับ
แบบเปิดทางให้พ่อไปได้สะดวกจะไปสร้างความเจริญ ก็ลูกกับหลานก็ขอให้ไปอย่าให้มีอุปสรรคอะไรเราก็พูดในสิ่งที่ดีดี
ครับ
จนกระทั่งว่าเอาลง พอช่วงเอาลงนั้นน่ะ ป้า ก็หยุดดูไปพัก
ครับ
พออีเริ่มที่ว่าบุรณะ
นี่บอกมาแล้ว
มาแล้วนะคะรถน้องมุก คือพี่เขาเอาสองรุ่นมาให้ดูนะคะ ก็คือ รุ่นสีขาวชมพูกับสีดำเขียว
อืม
ตอนนี้มุกก็คิดหนักมากเลย ว่าจะเอาสีอะไร
จะรุ่นไหน สีอะไร ตอนนี้
ตอนนี้เมย์ลองให้น้องมุกนะคะ ดูว่าถ้าเป็นผู้หญิงเราจะเป็นยังไง อันนี้ลองสีขาวชมพู แล้วก็อันนี้ลองสีดำด้านเขียว เป็นไง มันไปได้เหมือนกันมุก สีมันก็ไปกับเราเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่พี่จะบอกให้ว่าข้อเสียของสีดำคืออะไร พี่มีรถสีดำใช่ไหม เวลามันมีฝุ่นฝุ่นมันจะเป็นสีขาวกับสีน้ำตาล มันจะเห็นชัด
อ๋อใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นสีขาวอ่ะ
มันจะ
มันจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าสีดำ
มันจะไม่ค่อยสกปรกดูไม่ค่อยสก
คือสีดำถ้าโดนโคลนก็ต้องรีบล้างเพราะว่ามันชัดมาก
อืม
แต่สีดำพี่ก็ว่าสวย ก็สวยทั้งสองสี
เออ
ตอนนี้น้องมุกก็นั่งสมาธิขึ้นไปถามแล้ว
มีกล่อมเรียบร้อยแล้ว
โตเอาสีอะไร
สีดำ
เอา
<laughs> สีดำเงาสีขาวค่ะ
สีขาวชมพูเอาลองขึ้นไปดูหน่อย
สีขาว
อยากได้สีดำแบบ
เราขึ้นไปดูดิ
สีดำเงาแต่ว่ามันไม่ใช่กุญแจ
ใช่จริงๆเมย์ก็ชอบสีดำเงาแต่ว่ามันไม่มีกุญแจแบบที่มีรีโมท
ใช่สวยมากสีดำเงากับสีครีมครีมน่ะ
อ๋อ มันเวลา เออ เพราะว่าชอบตรงที่ว่าเวลาฝุ่นเกาะแล้วมันยังดูไม่สกปรก
เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงฐานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย
เออพี่บอกให้มาเลยถ่าย
โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต่อมองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
ซาลิ
ยามตายไปให้โลกซาเทวดา
เซา
ก็ได้ยอง
โก สาลิ
สอดส่องนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋
เซาโกสาลิ
ย เจ้าเอ๋ย
สวยด้วย
เจ้าเอ๋ย
เป็นอยู่
เฮ้ยยะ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 
โอ้
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
โอ้มีแค่สวรรค์
น้ำมันเย็น
จนก็สุขภาพ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได ได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ทางเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อบายผู้ตานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ทางเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตุ้มดงหลวงนั่นทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าบ่ายปูขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปู เอ่ย ทานเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านละแม่นล้นเก่ง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ